บริษัท GAC Group ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีน ได้สร้างสายการการผลิตแบตเตอรี่โซลิดสเตตความจุสูงแบบ All-Solid-State รุ่นแรกของประเทศ และขณะนี้แบตเตอรี่กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบการผลิตจำนวนมาก เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบดั้งเดิมแล้ว แบตเตอรี่โซลิดสเตตแบบ All-Solid-State มีความหนาแน่นพลังงานสูงกว่า ช่วยให้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV มีระยะทางวิ่งไกลขึ้น ความเร็วในการชาร์จสูงขึ้น และมีระดับความปลอดภัยมากกว่าเดิม ทีมนักวิจัยได้ยกเลิกการใช้อิเล็กโทรไลต์ของเหลวแบบเดิม และเปลี่ยนมาใช้วัสดุอิเล็กโทรไลต์โซลิดสเตตที่พัฒนาขึ้นเอง ซึ่งช่วยยกระดับความทนทานต่ออุณหภูมิ และความปลอดภัยของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างมีนัยสำคัญ ความสำเร็จของสายการผลิตนี้ทำให้ GAC Group กลายเป็นผู้ผลิตรายแรกในอุตสาหกรรมที่สามารถดำเนินการผลิตแบตเตอรี่โซลิดสเตตยานยนต์ไฟฟ้าที่มีความจุมากกว่า 60 แอมป์ต่อชั่วโมง ในระดับการผลิตจำนวนมากได้สำเร็จ